กินข้าวอาบน้ำกันแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ
กับรายการ ไบเด็กทำการบ้าน
<laughs> ช่องคุณพ่อช่างไฟนะครับ
กดติดตามเยอะๆด้วยแค่ไม่กดติดตามเดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลย
ติดตามหนูเลย
ติดตามหนูเรื่องอะไรทำไมเขาถึงอยากติดตามหนู
เพราะว่าเพื่อน หนูโดนรังแก
เพื่อนโดนรังแกหรือหนูโดนรังแก วันนี้สองพี่น้องแสนแสบ กินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับถึงเวลาทำการบ้านเตรียมตัวนอน
Oh my god
ของเบสมีวิชาอะไรลูก จะโชว์อะไรครับวันเนี้ย คุณครูสั่งให้ทำอะไรคะ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่มีหนังสือที่ทำแล้ว
ทำแล้วก็คัดลายมือค่ะ
อันนี้หนูคัดลายมือแล้วแต่อันนี้หนูยังทำไม่เสร็จเลย
โอเคนี่นอนทำ
ขอยืมหน่อยได้ไหม
นี่
อะไรลูกอ๋อที่น้องไบร์ทเล่าให้พ่อฟังวันนั้นเหรอลูก ระบายสี
ไหนไหนอะไหนอะไหนอะ
วาเลนไทน์วันวาเลนไทน์
ไหนอะ
นี่ไง
นี่ไงมังกรถือหัวใจ ครูให้ตกแต่งนะก็เลยตกแต่งไอ้สีดำๆกับไอ้พวกม่วง
แล้วหนูเกิดไหมวันนั้นค่ะ
เพื่อนกับชมเลย
ชมว่าอะไร
แต่ว่าเอ้ยตกแต่งสวยเกินระบายสีไม่สวยแล้วตกแต่งสวย
คือขี่โม้อะ
แล้วแต่
เอารีบทำการบ้านเลยเร็ว เบส มัวแต่ดูอยู่นั่นแหละปิดได้แล้ว เมื่อไหร่มันจะเสร็จครับลูก ดูพี่ไบร์ทเนี่ยเขาได้หนึ่งข้อแล้ว6 ข้อเขาทำแป๊บเดียวแค่นั้นเลยนี่ ตัวหนังสือก็สวยเลยวันนี้
1 2 3 4 5 6ไม่ใช่ไม่ใช่กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่เรือรอ ขอขวดขอรอขอ
โอ้ยไบร์ททำผิดเยอะจังเลยลูก
มา ขอคนหนอ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ขอระฆัง
อะไรแล้วทำไมตอนอยู่กับพ่อทำไมทำถูก
ก็ป๊าป๊าบอกนี่
ร
โอ้ไม่เคยบอกสักทีหรอก
อ
บอก
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่เรือรับขอขวดขอ
ไม่ตั้งใจทำเลยนั่นเห็นไหมนั่น
ไม่ใช่
เราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝาขงูใจกล้าสตางใช้ดีชาชิงตีรัง
ทำแค่ไม่เป็น
ชาช้างวิ่งหนีชาโซ่ลากลี
เอา เปิดไปตั้งใจทำ
คอกระเชอคู่กัน แน่ลงหญิงโสค่ะ
เออผิดก็ไม่เป็นไรหรอกผิด
รอหญิงโส
อาจารย์ครูเขาก็จะได้บอกวิธีแก้เราจะได้รู้ว่ามันทำผิด
ภา พัชราอยู่ไหนพัชราสวมพัน
ยังไง
เอาก็ดูที่เขาเขียนตัวแดงมาให้อ่ะมันหมายความว่าอะไรอ่ะ
ธรรมตะ ให้มารอ
ก็หมายความว่าผิดไง
เป็นนาบัน
เออก็ผิดนั่นแหละเขาเขียนตัวแดงมาให้ก็คือตัวที่แก้ไข
เราผู้เฒ่าเดินย่อง จะมี
ว่าสิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไรใช่ไหม
ไหม ได้
ไว้ดูไว้ก็จำไว้ทีนี้เนี่ยลูก
ก็เอ่ยก็ไก่ขอไข่เลยแล้ว
ต่อไปจะได้ไม่ต้องทำผิด
เวลามันมีโจทย์แบบนี้อีกก็จะได้มาดูหน้านี้ไง
ขอขวดหอแล้วขอฟ้าข้างขอคนพึ่งขังขอละครังข้าฝา
อ๋อจะมาดูหน้านี้ไงเราก็ต้องดูวิธีคิดเขาสิลูก
งูจะจ้าจะจานใช้ดีใช้ชิงที่ดัง
เบสก็ปิดก่อนสิหนูจะมีสมาธิท่องเหรอ stop ก่อน
น้อย
อย่าเอาดินสอไปจิ้มหน้าจอพ่อนะ
รู้แล้ว
stop เลย เรามาท่องให้ฟังเดี๋ยวนี้
โอเคก็ได้
ปิด มาท่องใกล้
ป๊าป๊า
ๆครับ
ผมผ้าห่มได้ไหม
ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่แล้วขอขวดของเราขอคายเข้ามาขอคน
หนาวอ่ะ ได้ไหม ได้ไหมป๊าป๊า
อืม
ถึงขังละคัง
เนี่ย
มันไม่หนาวขนาดนั้นดอกเร็วๆเร็วๆ
ข้าฟ้า
หนาว
งูใจจ้าจะจาใช้ดีใช้
อีกอย่างหนึ่ง
เอากระเป๋าน้องออก
ชิงตีดัง
กางเกงจะหลุดตูด
พอละ
ก็เลยจะหก
เกิดก็ไก่ขอไข่อยู่แล้วขอขวดของเราขอไข่เข้านาขอคนถึงขังขอละคังข้าวฝางเรางูใจจ้าจะจานใช้ดีชอชิงตีดังพละ
ชอต
พี่
พละครั้งวิ่งหนีก็จะมา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อยู่แล้วขอขวดท้องเราขอไข่เข้านาขอคน
เหยียบดินสอหักซะล่ะ
ขอละคังข้าวฝา ลองงูใจจ้าจะจานใช้ดีชอชิงตีดังชาช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามปีชอกระเชอคู่กันแล้วหญิงโสภาพัชดาสวมพันดบตักนนหันเอาฐานเข้ามาลองคนนาบนโทหน้าค่ะเราผู้เฒ่า เรา ผู้เฒ่า ลูกเฒ่าเดินย่อง
เดินย่องย่องเดินย่องย่อง
ด
นอ
อเนนไม่มองดอเด็กต้องมีบนดอเต่าหลังตรงทอถุงแบบผลทอทหารอดทนทอทงทนนิยม โดนหนูขอบไข่ดอใบไม้บักถมดอปลาตากลม ก็ทิศทิศ
ถ้าหนูชี้ไม่ถูกรูปหนูก็จะท่องไม่ได้ไงลูกหนูต้องชี้ไปให้ถูกไง
ดอหนูขวักไขว่ดอใบไม้บักถมดอปลาตากลม พอพึ่งทำรังพอฝาคนทานพอทานวางตั้งซอฟ้าสะอาดจังพอสำเภาวางไว้พอมาคึ คักรอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป ไหล
<laughs> รออะไร
อย่าพึ่ง ดอหนูขอบไข่ดอใบไม้รักถมดอปลาตากลมขอพึ่งทำรังเอาฝาคนทันเอาพางวางตั้ง ซอฟาสะอาดจังพอสำภาวางไปเรามาคึกคักเรายักษ์เขี้ยวใหญ่เราเรือพายไปเราลิงตายเราแหวนลงยาวสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาว
มีเด็กกำลังอ่านหนังสืออยู่
สอสัวนะ เอาเสือนะคำนองหอหีสายผ้ารอตุลาห้าโทยองพระอ่างเนืองนองพนุคู่ตาโต ขอเล่าอีกได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะเอาอีกหลายๆรอบก็ได้ค่ะ
จนกว่าพี่จะทำเสร็จอะ
เออ
เกยกอไก่ขอไข่เรือล้อขอหัวท้องล้อ
ชี้ให้ถูกรูปด้วย
พอแล้วดีกว่า
อ้าว
เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่
เร็ว
<laughs> มันจะมีสมาธิทำเนี่ยเปิดเพลง
มีเด็
ไว้น่ะข้อหนึ่งยังเขียนโจทย์ไม่เสร็จเลยน่ะ
วิธีทำแล้วเอ้ยประโยคสัญลักษณ์แล้ว
เหรอ
ใช่
เอาแล้วทำไมแบบ ข้อห้าใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็น ต้องเขียนไอ้นั่นเลย ไม่เห็นต้องเขียนโจทย์แบบนี้เลยก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลย เนี่ย
ก็ครูทำตัวอย่างให้ดูไง
ไหนก็นี่ไงก็ตัวอย่างนี่ไง
ก็ตัวอย่างข้อหนึ่ง
เออ ข้อหกเหมือนกันไว้ก็เขียน นี่เลย12หารเท่าไหร่ได้ทับตอบเท่าไหร่
ไม่ดีกว่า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 ไม่
ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันนะ
ทำกันบ้าน
เหมือนกัน
อันนี้เขียนประโยชน์สัญลักษณ์แสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารแต่นี้เขียนประโยชน์สัญลักษณ์และหาคำตอบ
เออ ก็ใช่ไงก็เหมือนกันอันนี้ก็หาคำตอบ
แต่ครูทำแบบเนี้ย ทำไปก่อนได้
อ้าวเบสหนูยังไม่ได้เขียนหนังสือเลย ไอ้นี่ลักไก่อีกแล้ว
ชอบโดดเรียนนะเราอ่ะ
เออไม่ได้ขึ้นดอกอนุบาลสองอ่ะ ทำเป็นมาเล่าให้พ่อฟังว่าคุณครูจะให้ขึ้นอนุบาลสอง มาเร็วๆมานี่พ่อจะบอกอะไร stop เลย
12 หาร
ไม่
3ใช่ไหม
เอาก็อ่านโจทย์แล้วก็ทำความเข้าใจเองสิถามพ่อ
น่าจะยัง
ไว้จะรู้เหรอ
เป็นช่อแล้ว
ไว้ต้องหัดทำเองสิ เบสเอาดินสอไปขีดหน้าจอพ่อแกเปียะ
ก็ได้
เอาดินสอออกจากมือตัวเองเลย ชอบแกะชอบแงะไอ้นี่
แล้วชื่อพ่อแม่คน
เอามืออีกข้างหนึ่งออกมาจากผ้าห่มไว้ จับ พ่อสอนเวลาเขียนหนังสือให้จับแบบไหนเออ ถ้ามันหนาวมากปิดแอร์ไว้ล่ะ
มา
เออจะได้ไม่ต้องห่มผ้าไงมันเกินไป
มันก็อุ่นพอดีนี่นา
เอาสองเอา เอหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเอา
เอาดินสอออกมันจะนอนทับแล้วนั่นน่ะ แล้วการบ้านตัวเองก็ไม่เก็บใส่กระเป๋าให้มันเรียบร้อยก่อน เอาใส่กระเป๋ากระเป๋าอยู่ใต้หมอนนู่นแล้วปิด กระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนถ้าจะดู ทำงานไม่เรียบร้อยเลยห่วงแต่จะดู รูดซิปด้วย
โอ้ย
ไม่โอยหรอก ทำให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะ
โอ้ทำไมต้องเรียบร้อยด้วยอ่ะหนูเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ้าว ก็หนูเป็นผู้หญิงอะไรมันก็ต้องเรียบร้อยกว่าด้วยซ้ำไป
โอ้ เอ้ยยังไงอ่ะ
เนี่ยครูอิ่มเขาก็เห็นเนี่ยในวิดีโอเนี่ยโดนแน่ๆ
ก็ได้ก็ได้
สบายจริงๆคนน้องดู YouTube คนพี่ทำการบ้าน แน่นอนจริงๆโอเคครับผมเราพบกันใหม่สวัสดีครับ